ค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูเพื่อนเรานะคะว่าวันนี้เราจะทำ อะไรกันบ้างนะคะ หลักๆเลยวันนี้คือจะ ตำส้มตำกินนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า วัตถุดิบมันมีอะไรบ้างตำอย่างไรนะคะ แล้ว เราก็ไปเจอเพื่อนต่างโรงเรียนนะคะ เป็นที่เรียนด้วยกันตอน แต่ก่อนนะคะ ตอนนี้คือย้ายไปอยู่คนละโรงเรียนกันแล้ว เราจะมาเจอกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
อันนี้คือวัตถุดิบที่เราเอาไปวันนี้นะคะ ก็คือมีเส้นมะละกอมีมะนาวแล้วก็มะเขือเทศนะคะ ที่เหลือเราก็จะไปเอาบ้าน อืม ที่เหลือเราก็จะไปเอาบ้านเพื่อนกันนะคะ ระยะทางก็ใกล้ๆค่ะทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนเดินไปเลยค่ะ นี่นะคะ นี่คือบ้านของเรานะ โอ้นะคะรถมาก ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวเลสลาพิมพ์วงศ์นะคะ ตอนนี้อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนเทคนิควิทยาค่ะ
ถามว่าชื่ออะไร
ชื่อน้อยหน่าค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อวิวค่ะ ตอนนี้กำลังกินยำอยู่นะคะ กินไหมคะ
กินสิคะ ฉันมาเพื่องานนี้
ยำเยอะๆค่ะ
นี่นะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ครกค่ะ มะละกอ มะเขือเทศ มะนาว ปลาร้า น้ำตาล ชูรส น้ำปลานะคะ ส่วนอันนี้ไม่เกี่ยวค่ะออกไป
ลงได้ยัง
ใส่พริกนะคะกินไหมคะ มึง คุณหยาบเอ้ยคุณคะ
วันนี้สนับสนุนโดยเยลอะไร ไม่
ไม่ได้ค่ะ
แวะมา ตามไปแล้วก็มีกล้องนั้นอะ ให้เขาดูว่าว่าว่าคุณจะ
น้ำก็เสียมาขิม
เฮ้ยมาแล้วนะ ไม่อยาก ยังไม่มีเลย
บอกว่าหนูบอกว่า
ต้องดูติดตามนะติดมือนะคะ
ไม่ได้สามสิบ
ไม่บ้าอะไรค่ะเล่นพอแล้ว
เออเออไปเอา
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว มีคนให้กำลังใจมาอะไร มึงสปอนส้มอ่ะ ดูความเป็นส้มไม่แต่บ้าเลยต้องตั้งแต่ไม่
ส้มกับข้าวตาย
มันจะกระไปส้มกับไว้
เอาทำไมไม่ได้ล่ะ
ตาย
ชนะเออเลยสปอนเลยเออ
ตอนนี้คุณทำตำตำตำ
ทำไม
ไม่ได้แบบผ่านไปครับ
คุณไม่ได้คุณไม่ได้จริง
มึงก็ติดตลอด
กูร้องเอง
ไม่ได้
ไม่อะไรไม่รู้มันไม่ใส่เป็นคนทำสาบาน
คือต้องได้ด้วยแบบ
ตอนนี้มึงลงไปกูทำเลยเยอะทำเก่งไป
ดูสิว่าจะได้
ไม่หาไม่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 จับจับได้ก็เลยใส่กูว่าดีแล้วอ่ะเยอะเยอะเยอะพี่พี่พี่พวกไปรอใส่
ทำอะไรบอกว่า
ไม่ได้หรอกอันนี้กูไม่รู้อะไรไม่รู้อะไร
เอาเลยนี่เราไปให้คนผู้จัดการอาหาร
ไอ้ตาจะได้ปรุงใหม่ทัน น้องใส่เพิ่ม
ไม่ไปแล้ว
ไม่ติดเออแม่กูหรอกูยังไงวะมึงมาชักมันออกเลยเว้ยไม่ใช่ก่อนใครจะรักเขาน้องซิมมาบอกไม่ใช่กบ
เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
ไปทำอะไรที่สระหลวงไอ้สัส
เราจะมารอดูคลิปต่อไปนะคะว่าจะทำอะไรนะคะ วันนี้คือเฟลนะคะเค็ม เค็ม
ทำโยเกิร์ตที่สระหลวง
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เราจะไปคุณ
นานาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เราจะไปคุณแพรจะทำพิซซ่า
ไม่